และนี่คือ power supply ดีๆ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ดังมาตั้งแต่ไหนๆแล้วกับ FSP ในตระกูล VITA GM จาก
iHAVECPU ครับ
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับผมเปา iHAVECPU ครับแล้วคุณจุกครับ
ครับผม
iHAVECPU นะครับคุณจุก iHAVECPU ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแฮปปี้
ครับผมวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ power supply นะครับ power supply เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เกมเมอร์เนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยแคร์ใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเพิ่มความแรงอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของ frame rate ภาพไม่ได้สวยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะไปลงทุนกับพวกจอพวกการ์ดจอแรงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
CPU แรงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เขาหลงลืมไปเนี่ยมันคือ power supply power supply ก็ทราบอยู่แล้วมันคือตัวอะไรจ่ายไฟ
ตัวจ่ายไฟครับ
สำคัญ
สำคัญ
มาก
ถ้าคนรู้
ใช่ถ้าคนรู้มันจะสำคัญมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะการ์ดจอแพงๆอย่างเช่นแบบ5090อย่างเงี้ย
อ่า
CPU แรงๆอย่าง i7 i9 อย่างเงี้ย
ครับ
ต้องใช้ power supply ไหม
ต้องใช้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมนบอร์ดดีๆไฟพัดลมหมุนๆเนี่ย power supply หมดเลยนะเพราะว่า
ครับผม
power supply เนี่ยมันก็ย่อมาจากเพราะว่า power supply unit ก็คือแหล่งจ่ายไฟนั่นเอง
อืม
ทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์มันจะแปลงไฟกระแสสลับใช่ไหมกระแสสลับที่บ้านเราเนี่ย220
ครับผม
โวลต์ให้กลายเป็นกระแสตรง direct current 12 โวลต์ที่เราใช้กันภายในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นกระแสตรงนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
power supply ดีๆเป็นสิ่งจำเป็นครับและในวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องของ
ครับ
power supply อีกยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อเสียงครับกับ power supply ที่ชื่อว่า FSP FSP หลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยคอมพิวเตอร์ยุคหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ทันอย่างจุดนี้ไม่รู้จักแน่นอน
อืม ไม่รู้เลยครับ
มันรู้คือยี่ห้ออะไรวะแต่ว่าจริงๆแล้ว FSP นี่มีชื่อเสียงมากนะคือถ้าเราก่อนเคยเห็นคอมแบรนด์ไหมคอมแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เป็นขึ้นดำๆเล็กๆอะสมัยก่อนอะ
อืมครับ
นั่นแหละถ้าเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็น power supply แค่แบบ 80-90% เลยนะเป็นยี่ห้อ FSP
อืม
คือเป็นยี่ห้อนี้แหละเป็นยี่ห้อนี้เลย FSP เนี่ยก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีโรงงานเป็นของตัวเอง
ครับ
อ่ะจุกรู้ไหมว่า power supply จริงๆแล้วเนี่ยเขามีมือปืนด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็ก เด็กซุ้มเหรอ
ไม่ใช่เด็กส่ง เขาว่ามือปืนคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า
คือการที่คุณผลิต power supply ยี่ห้อหนึ่งคุณสามารถแปะแบรนด์อะไรก็ได้นั่นแหละเขาเรียก
ครับ
OEM หรือว่ามือปืน FSP เนี่ยจะมีโรงงานของตัวเองครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ FSP ตัว VITA GM นะครับซึ่งเป็น power supply แบบ full modular คือถอดสายได้หมดทุกเส้นนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า
ครับครับผม
power supply เนี่ยมันจะมีถอดสายไม่ได้เลยอันนั้น
อืม
no modular แต่ถ้าเป็นถอดสายได้บางส่วนเขาเรียก
ครับ
semi modular แต่ถ้าถอดสายได้หมดเขาเรียก
อ่า
full modular นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็น full modular ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคอมพิวเตอร์ gaming ของคุณนะครับมาพร้อมกับมาตรฐานที่เป็น 80 plus Gold รองรับ ATX 3.1 แล้วก็ PCIe 5.1 และรับประกันยาวนานถึง 10 ปี
นานนะ
นาน
นานนะคอมเครื่องหนึ่ง
นาน 10 ปี 10 ปีได้หมายความว่าเขาการันตีว่า power supply เนี่ยมันจะไม่เสียภายใน 10 ปีแสดงว่าของที่ใช้ต้องมีคุณภาพเพื่อให้มันทนทานถึง
อืม
10 ปีตรงนี้
ครับผม
แล้ววันนี้มีให้เลือกถึง 1,000 วัตต์อุ้ยเยอะนะ
เยอะครับ
กับ 850 วัตต์นะครับดังนั้นเนี่ย1,000
อืม
วัตต์กับ 850 วัตต์เนี่ยบางคนเนี่ยกังวล 1,000 วัตต์กับ 850 วัตต์เนี่ยโอ้ยจ่ายไฟให้การ์ดจอแรงๆเหลือไหมเหลือเลย
ครับ เหลือเลย
พวกแบบ 5080 5090 พวกนี้สบายนะ
สบายครับ
ดังนั้นเนี่ย 850 วัตต์ในราคา 3,490 และ 1,000 วัตต์ในราคา 5,990 ครับ ดังนั้นเนี่ยพี่อธิบายอย่างนี้ก่อนว่าจุกคิดว่า 1,000 วัตต์กับ 850 วัตต์เนี่ย UVD เนี่ยมันจ่ายไฟเนี่ย 1,000 วัตต์เนี่ยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันยังไง
ถ้าผมเข้าใจคือมันรับได้1,000 วัตต์
สูงสุดอะ
สูงสุดคือ1,000 วัตต์แต่
ครับ
คอมเราอ่ะไม่รู้ว่าถึง1,000 วัตต์หรือเปล่าประมาณนั้นที่ผมเข้าใจ
อันนี้จริงนะอันนี้ถูกนะอันนี้จริงนะก็คือหมายความว่าถ้าคอมเราเล่นปกติแบบเปิดเน็ตปุ๊บเข้ามาหน้า
ครับผม
Windows เล่น Facebook เล่นอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับผม
ดู Netflix ดูหนังมันกินไม่เยอะนะมันกิน100 วัตต์พูดง่ายคือมันจะจ่ายไฟตามจริง
ครับผม
หมายความว่าเรียกเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแต่ถามว่า
อ่า
peak สุดเนี่ยที่มันจ่ายไฟได้สูงสุดเนี่ยคือเท่าไหร่ 1,000 วัตต์ถ้ามันเรียกได้สูงสุดคือ
1,000 วัตต์
1,000 วัตต์แค่นั้นเองนะครับโอเคนั้นเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญของตัว
ครับผมใช่ครับ
FSP ตัว Vita ในตระกูล Vita ตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะ 80 Plus Gold และมาตรฐานใหม่ที่เป็น
อืม
Cybernetic Gold ตรงนี้และรองรับ ATX 3.1 และ PCIe 5.1 คือการ์ดจอรุ่นใหม่ๆพวก 5070 ที่มันยิง 16 pin อะ
อ่า
ไม่ยิง 8 pin อ่ะมันก็ใส่ได้เลยตรงนี้นะครับเนี่ยมันมี
ครับ
connector สำหรับเขาเรียกว่า 12 โวลต์ที่เป็นตัว 12 โวลต์ 2x6 ตรงนี้นะครับก็คือผลิตออกมาเนี่ยให้รองรับการ์ดจอ 50 ซีรีส์โดยเฉพาะเพราะ
อือฮึ
50 ซีรีส์มันกินไฟเยอะดังนั้นจะมีขั้วต่อเฉพาะที่ยิงสดเข้าการ์ดจอไปเลยนะครับ
ครับครับผม
คราวนี้มันเป็น full modular ถอดสายเคเบิลได้หมดทุกเส้นคำว่า full modular ถอดสายเคเบิลได้หมดทุกเส้นเนี่ยพอ
อืม
power supply มาถอดสายได้แล้วไงต่อคุณจุครับเราก็เลือกเสียบเฉพาะสายที่มันจำเป็นได้
อ๋อเข้าใจครับ
ถูกต้องไหม สายไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเสียบ
อ่าเข้าใจครับ
คราวนี้พอสายไหนไม่จำเป็นไม่ต้องเสียบหนึ่งคืออะไรไม่รก
ไม่ลบ
หมายความว่าจำนวนสายก็ไม่เยอะ
อ่า อ่า
ข้างหลังเคสมันก็จะไม่รกไม่ยุ่งไม่อะไรพอสายไม่รกแล้วไงต่อครับคุณจุกการจัดสายไฟเป็นไปได้อย่างแบบง่ายดาย
สวยด้วย
สวยดังนั้นเนี่ยข้อดีการถอดสายได้ก็คือสายไฟไม่เยอะไม่รกการจัดสายไฟเนี่ยง่ายและรวมถึงทำความสะอาด
อืมอืม ง่าย
ง่ายเพราะสายไฟไม่เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงเราจะมีอะไรที่เราสามารถเก็บไว้ได้ด้วยนั่นเองเพราะว่าถ้าสายไฟถอดไม่ได้เนี่ยคุณจุกครับ
โอ้ อือฮึ ครับ
ไอ้ที่มันไม่ได้ใช้เนี่ยครับมันต้องขดๆๆกันนะครับมัดรวมกันไว้แบบใต้เคสยัดไว้นู่นไว้นี่มันดูไม่สวยนะ
อ๋อ ก็ อารมณ์เหมือนยัดไว้
ใช่มันจะไม่สวยนะครับแล้วก็การรับประกันเนี่ย10
อ่าครับผม
ปีนะครับแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า Japanese Bulk Capacitor คือ Bulk เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ Japanese Capacitor Capacitor เนี่ยมันคือตัวกรองไฟตัวกรองไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดคือของญี่ปุ่นคือ Japanese Capacitor และทนอุณหภูมิได้ถึง
อ๋อ ครับ
105 องศาเซลเซียสนี่คือทนทานมากนะครับตัวพัดลมเป็นขนาด 120 มม.ครับเขาเรียกว่าเป็น Hydraulic Bearing Hydraulic Bearing ก็คือว่าเวลาพัดลมมันหมุนเนี่ยมันจะเงียบทนทานนะครับแล้วก็ให้
ครับ
Air Flow ที่ดีมีความสม่ำเสมอคือพูดง่ายคือพัดลม
อือฮึ
Hydraulic Bearing ก็คือลูกปืนแบบ Hydraulic ไม่ใช่ลูกปืนอย่างนั้นเป็นลูกปืนแบบ Hydraulic Bearing 120 มิลลิเมตรตรงนี้ครับรองรับ Active PFC นะครับคือ Power Supply ที่ดีเนี่ยมันต้องมีระบบป้องกันไฟด้วยเพราะไฟฟ้าเนี่ยไม่มีใครเขาเล่นกันอันตราย
ครับ safety
Safety นะครับก็คือการป้องกันไฟเกินรักษาไฟให้มันแบบนิ่งๆป้องกันกระแสเกินป้องกันลัดวงจรรองรับ
อืม
ATX 3.1 รองรับ PCIe 5.1 ตรงนี้นะครับแล้วก็ออกแบบมานะครับสำหรับการใช้งานได้แบบยาวๆ แล้วก็ใช้ไปยาวๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรองรับการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ในอนาคต ถ้าเราซื้อ power supply เผื่อวัตต์ใช่ไหมครับคุณจุกครับ
ครับผม
ในอนาคตเนี่ยวันนี้เนี่ยเราใช้ 4060 อยู่สมมตินะครับ
ครับ
ถ้าเราอนาคตเนี่ยเราอยากเปลี่ยนการ์ดจอเป็น 5090 เนี่ยสมมตินะเราไม่ต้องอัพ power supply นะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนคือ
เพราะว่ารองรับไปแล้ว
ใช่รองรับยาวๆ แล้วก็รองรับมาตรฐาน 80 Plus Gold แล้วก็ Cybernetic Gold ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับองค์กรระดับโลกด้วยนะ การันตีคุณภาพนะครับ การสูญเสียพลังงานต่ำคือการสูญเสียพลังงานหมายความว่าเวลาเราแปลงไฟแน่นอนมันต้องมีค่าเสีย
ครับ ครับผม
นึกภาพออกไหมการแปลงไฟจาก
ครับผม
220 โวลต์กระแสสลับกลายเป็นกระแสตรงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ loss ของพลังงานออกไปด้วยดังนั้น power supply ทำหน้าที่กระจายพลังงาน คือสลายพลังงานออกไปด้วยในมุมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมาตรฐาน
ครับผม
80 Plus Gold ก็ถือว่าดี แต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่อง 80 Plus Gold ให้ฟังว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะการันตีการสูญเสียพลังงานที่ต่ำวงจรการแปลงไฟครับเป็นแบบ
ครับผม
LC resonance ครับรักษาแรงดันเข้าออกได้ก็คือพวกเนี้ยบางทีบางครั้งเนี่ยนะการรักษาระดับแรงดันเนี่ยให้มันเป็น
อ่า
stable อยู่เนี่ยก็คือสมมติว่าจ่ายไฟ 12 โวลต์จริงๆแล้วไม่จ่ายไม่เต็มหรอกอาจจะมี
อืม
12.1 11.9 11.99 11 12.01 คือมันจะมี
ครับ
range อยู่ แต่ว่าคือส่วนตัวพี่คิดว่าถ้าสมมติ 11.9 11.99 12.01 เนี่ยพอรับได้ แต่ถ้าสมมติ
ครับ
11.5 นี่ไว้ก่อนเลยนะพัง
พังไม่ไหว
12.5 นี่เกิน
โอ้ครับผม
ประมาณนั้นคือมันจะมีระยะที่มันรับได้อยู่ คือมันแกว่งได้ แต่ว่ามันจะมีระยะที่รับได้อยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ารักษาระดับการแรงดัน
อ่ะ ครับผม
แรงดันไฟคือโวลต์เข้าออกได้นะครับภายใต้สภาวะที่มันโหลดเวลาโหลดหนักๆเนี่ยยิ่งกินไฟเยอะๆมันจะมีจังหวะ
อ่า อืม
สูงต่ำดังนั้นเนี่ยอันนี้จะมีระบบรักษาเขาเรียก
ครับผม
stabilizer คือรักษาให้แรงดันไฟเนี่ยกลับสู่ในสภาวะปกตินั่นเองนะครับแล้วการออกแบบเนี่ยในวงจรที่เป็น
ครับผม
DC to DC ด้วยนะก็คือ 5 โวลต์แล้วก็ 3.3 โวลต์ตรงนี้คือต้องบอกอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าใน power supply เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 แบบคือ 3.3 โวลต์ 5 โวลต์และก็ 12 โวลต์
อืม อ่า
3.3 โวลต์เนี่ยจะจ่ายไฟให้กับพวกที่มันกินไฟต่ำๆอย่างเช่นเวลาจุกเสียบ
ครับ
USB เมาส์
อ๋อ
ที่มาทำงานอ่ะคีย์บอร์
พวก gaming gear
ด
อ่าครับ
อันนั้นแหละจะจ่ายไฟที่ 3.3 โวลต์เพราะมันกินไฟไม่เยอะ
ครับ
พอมาเป็น 5 โวลต์มันจะเป็นพวกแบบพัดลม
พัดลมอะไรอย่างงี้
ไฟ RGB ไฟ RGB ก่อน
CPU
no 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 ไฟ RGB พวกไฟเคส
อ่ะ
5 โวลต์อ่ะ
อ๋อครับผม
5โวลต์ฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น
อ่า
12 โวลต์เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่กินไฟหนักเพราะแรงดันจะสูง
การ์ดจอ
การ์ดจอ CPU เมนบอร์ดพวกนี้จะ request 12 โวลต์ทั้งหมด
อืม
ตัวเก็บประจุเป็นแบบ buck ครับจากญี่ปุ่นนะทนความร้อนได้ 105 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น
อืม
capacitor นะครับตัวเก็บประจุเนี่ยที่แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ของญี่ปุ่นเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน
ครับ ครับ อืม
ความเสถียรภาพอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วก็ยาวนานตรงนี้นะครับรางจ่ายไฟเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
single rail ก็คือรางเดี่ยว
ครับ อืม
รางเดี่ยวจะดีกว่าเสมอ คือสมัยก่อนเนี่ย power supply เนี่ยมันจะมีหลายราง คือ 4 รางที่พี่เคยเห็นนะ4ราง 6 รางก็มีนะ 12 โวลต์ V1 V2 V3 V4 พวกเนี้ยมันจะมีหลาย
อ๋อ
ๆ รางซึ่งถ้าเราไปเสียบราง
ครับ
1 เยอะเนี่ยไฟมันเกิน มันต้องเอาราง
อ๋อ
2 มาช่วย
เข้าใจครับ
เนื้อภาพออกป่ะราง 3 ราง
ครับผม
4 มาช่วย แต่ว่าถ้าเป็น single rail เนี่ยคือรางเดียว
อืมแล้วแตกต่างกันยังไงครับ
รางเดียวมันก็จะมีความเสถียรกว่า เพราะมันคือรางเดียวไง ปกติมันจะ 4 จุดช่วยกัน บางคนคิดว่ารางเยอะจะดี แต่จริงรางเยอะคือมันต้องหารกันหมดไงสมมติว่ารางเดียวจ่ายได้100แอมป์กับแยกเป็น4รางจ่ายได้รางละ25แอมป์
อ๋อเข้าใจเอาเข้าใจแล้ว
รางเดียว100แอมป์จบกว่าคือไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องกังวลว่าไอ้4รางมันจะจ่ายช่วยกันจ่ายทันไหม
อ่าเข้าใจแล้ว ครับผม
แม่งจ่ายรางเดียวเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา power supply ที่แนะนำเนี่ยคือต้องเป็น single rail จะดีที่สุดคือรางเดี่ยวนั่นเองนะครับก็คือพอเป็น
ครับผม ครับผม
12 โวลต์รางเดี่ยวปุ๊บก็สามารถที่จะรองรับพวกการ์ดจอสูงๆ CPU สูงๆได้เนี่ยเห็นไหม CPU และการ์ดจอระดับ high end ได้พวกใครที่ใช้ 9000X 3D 5090 แบบสบายๆนั่นเองนะครับแล้วก็พวก
อืม
8 pin CPU ก็จบเลยนะครับก็คือยิงเข้าไปที่เมนบอร์ดได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัว
ครับผม
PCIe 6 บวก 2 pin คู่นะครับอันเนี้ยก็จะเป็น6บวก 2ที่เป็น 8 pin แล้วก็จะเป็นสาย 12 โวลต์ที่เป็น2คูณ6อีกนะครับก็คือจ่ายไฟให้กับตัวการ์ดจอ AMD และ NVIDIA ได้ด้วยนะครับโอเคถอดสายไฟได้หมดนะเห็นไหมติดตั้งง่ายใช่ไหมเลือกใช้เฉพาะสายที่จำเป็น
ครับ อืม อ่า
เพิ่มการไหลเวียนของอากาศและการยุ่งเหยิงนะในระบบคือมันไม่รกอย่างที่อธิบายไปว่าไม่ได้รกตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังมองหา
ใช่ครับ
power supply คุณภาพสูงนะสำหรับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับคอมพิวเตอร์ gaming นะ
อืม
ใส่กับการ์ดจอโหดๆนะ FSP VITA GM คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับโอเค
ครับ
คราวนี้อันเนี้ยซ้ายมือเนี่ยฝั่งจุกเนี่ยคือ1,000 วัตต์
พันวัตต์
ของพี่คือ 850 วัตต์ราคาเนี่ยต่างกันแน่นอน
อ่า
850 วัตต์เนี่ย 3,490 1,000 วัตต์
อ่า
5,990 มันต่างที่ตรงไหนก็คือต่างกันที่กำลังการจ่ายไฟ
อืม
1,000 วัตต์จ่ายไฟได้ดีกว่าแพงกว่าอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันมันจะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ก่อนเห็นไหมอันดับแรกครับมันจะดีไซน์แบบเรียบๆนี่เรียบง่ายไม่มีไฟคือ FSP เนี่ยมันโตมาจากเครื่องแบรนด์ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่เน้นไฟ RGB มันจะดูแบบเรียบๆตรงนี้เห็นไหมอ่ะ FSP นะครับถอดสายได้หมดทุกเส้นเห็นไหม
อ่าครับเห็นแล้ว
ถอดสายหมดเส้นนี่คือพัดลมนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะบอกว่า Japanese Bulk Cap ก็คือตัวเก็บประจุเนี่ยจะเป็น Japanese จากญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือถอดสายได้หมดทุกเส้นประกัน10
ครับ
ปีเหลือเฟือและเป็น
อู้
VITA GM GM เนี่ย G คือ Gold 80 Plus Gold
โก ครับ
M คือ Modular ถอดสายได้หมดทุกเส้น 850 วัตต์ รองรับ ATX 3.1 รองรับ PCIe 5.1 มาตรฐานตรงนี้
อืม
80 plus Gold นะครับ
80 พัทโก
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เขาก็อธิบายว่า efficiency ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 90% typical load หมายความว่าถ้าเขา
ครับ
request 1,000 วัตต์ ก็จะกินจริงก็ 1,100 วัตต์ประมาณนั้น เพราะว่ามันต้องมีการสูญเสียพลังงานระหว่างการแปลงไฟไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยมาตรฐาน 80 plus Gold ก็เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่สูงอยู่แล้ว แต่ถ้าสูงกว่า 80 plus Gold เนี่ยจะเป็น 80 plus Platinum และ 80 plus Titanium ก็คือมากกว่า 90% ตรงนั้นละนะครับ อันนี้ก็จะบอกตรงนี้นะแล้วก็
ครับผม
80 plus Gold Certify ก็สบายใจได้105% Japanese Bulk Capacitor พัดลม 120 มม ที่เป็น Hydraulic Bearing นะครับ แล้วก็จะเป็น Fully Modular นะครับ โอเค แล้วก็จะมีระบบป้องกันต่างๆนานานะครับ
อ่าครับผม
โอเค อันนี้ถ้าจะให้ดูตรงนี้การจ่ายไฟ อันนี้ตัว 850 วัตต์เนี่ย 3.3 โวลต์เนี่ย 20 แอมป์ใช่ไหมครับ
ครับ
12 โวลต์เนี่ย เห็นไหมที่พี่บอกมันจะจ่ายไฟให้กับตัว CPU และการ์ดจอ 70.83 แอมป์ตรงนี้
อ่าฮะ
ไอ้ที่เหลือนี่เป็น ground ไม่ต้องสนใจนั่นเนี่ย total อยู่ที่ 850 วัตต์ ถ้าเรามาดูตัว 1,000 วัตต์ตรงนี้เนี่ย มันจะคล้ายๆกันเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะ มันน่าจะแตกต่างกันที่ตัว 12 โวลต์ เห็นไหมครับ
นะครับ
3.3 โวลต์กับ 5 โวลต์เนี่ย 20 แอมป์เท่ากัน
ครับใช่ครับ
แต่พอมาเป็น 12 โวลต์เนี่ย แอมป์เยอะขึ้นนะ
ใช่ครับ
เป็น 83.33 กับตัว 850 เท่าไหร่ครับ 70.83 แอมป์เห็นไหมก็คือจ่ายไฟได้สูงกว่านิดนึงนิดหน่อยดังนั้นมันจะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับคุณจุกครับก็คือแกะมาอย่างนี้ปุ๊บอ้าว
ครับ ครับ เอาไม่มีเขาไม่ใส่มาเหรอ
ไม่มีกล่องมันมีรางอยู่ถ้าเราแกะออกมาฟึบอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยกล่องเขาดีไซน์เอาสาระดีไซน์ดีนะเหมือนรองเท้าจอแดนเลยนะอันนี้นะ
สวยเลยนะไนกี้เลยนะ
ดีไซน์สวยเลยนะครับตอนนี้จะมีคู่มือด้วยนี่จะมีคู่มือมาให้นะครับแล้วก็อุ้ยเขาแบ่งโซนไปอย่างดีนะเห็นปะ
ครับผม เป็นสายเป็น
สายโซนหนึ่ง power โซนหนึ่งนะครับนี่ถ้าเราแกะออกมาเนี่ยเขาแพ็กเกจเขาดีไซน์เท่ดีว่ะเห็นปะแกะ
ครับผม เขาแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง
ใช่แบ่งเป็นช่องแกะออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นสาย AC โอ้โหนี่สายนี่หนามากเลยนะ
นั่นแหละ
นี่มันดัดฟันมึงได้เลยเนี่ยผูกคอได้เลยเนี่ย
เป็นควายเลยอันเนี้ย
อันเนี้ยก็คือจะมีสาย ground ให้ด้วยนะครับสายค่อนข้างหนาครับผมจะบอกว่าคืออธิบายอย่างนี้ก่อน
ครับ
มันเขียนว่า3คูณ 1.31 มิลลิเมตรกำลังสอง
ความหนา
ความหนาของเส้นคือสายเนี่ยยิ่งหนายิ่งดีสายเนี่ยจะเป็นขั้วบวกขั้วลบก็เหมือนความรักกันแหละความรักก็เหมือนขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวขึ้นมาพบใน
อันนี้สายไฟหนุ่มบาวสาวบานเหรอหรือว่า หนุ่มบาวสาวบานเหรอ
มันจะมี3เส้นคือบวกลบแล้วก็
ครับ
ground
ครับ
ยิ่งหนาเนี่ยยิ่งดีดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่กำลังจะบอกคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
1.3 เมตรกำลัง2คืออะไรรู้ป่ะ 1.3 ตารางมิลลิเมตร คือสายไฟมันอะเส้นหนึ่งอะใหญ่กว่า1มิลถือว่าหนานะ1มิล
หนามาก
แล้วเป็น3สาย
ครับ
พอ3สายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหุ้มปลอกพอหุ้มปลอกเสร็จปุ๊บรวมอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่กำลังจะสื่อคือหนาแบบไม่ได้มโนว่าหนามันหนาเพราะสาย
มันหนาจริง
เพราะข้างในมันหนา อุ้ยสายที่สั้นมากเลยนะคุณจุกเสียบไงวะเนี่ย
แกะไหมลองแกะดูไหม
อ๋อมันแกะได้เหรออ๋อพี่นึกว่าสายสั้นแค่นี้
ไม่ใช่เอามันแกะหนวดกุ้งได้
สายนี้นะ
ครับ
โอเค1เส้นนะครับโอเคแล้วคราวนี้เนี่ยสายที่เขาจะให้มาเนี่ยเฮ้ยผมชอบคุณจุกเพราะอะไรรู้ไหมสายที่เขาให้มาเนี่ยเขาเป็นสายแบนเขาว่าสายแบนเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะมันจะจัดสายได้ง่ายมากนะคือสายเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจุกจำได้เนี่ยจะเห็นว่า
ประมาณนี้
power supply เนี่ยเขาไม่ได้เคลือบสายมาให้มันจะเป็นสายแบบน้ำเงินส้มเขียววุ่นไปหมดเลยแต่อันเนี้ย
ยุ่งเหยิง ใช่ครับ
อันนี้ดูดิเห็นป่ะมันเป็นสายแบนดูดิอะสายแบนไหม
เห็นครับ ครับผมนี่ประมาณนี้
ใช่มันเป็นสายแบนหมดเลยนะครับอย่างอันนี้คือสายอะไรตัวเมนบอร์ดนั่นเองครับจะให้มาด้วยนะครับอันนี้ที่ผมดูอันนี้คือสาย8 pin CPU ก็จะให้มาด้วยนะครับอันนี้สาย SATA นะครับเราไม่ได้ใช้หรอกอันนี้เราได้เสียเท่าที่จำเป็นไงแล้วก็โอ้โหสาย Molex สาย VGA เต็มไปหมดเลยนะครับโอเคไหมประมาณกองนี้แล้วก็อันนี้จะมีโอ้อันนี้ก็เจ๋งนะเขาให้ตัวเทปไอ้ที่เอาไว้ไอ้เนี่ยติดล็อกอะไว้เก็บสายด้านหลังเนี่ยเขาจะให้มาด้วยเป็น
อ๋อ
cable tie อันใหญ่แล้วก็น็อต power supply ที่ยึดกับเคสมาให้มาอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เขาจะมีตัว tester มาให้ด้วยอันนี้เจ๋งมากนะครับรู้ไหมตัว tester สำคัญยังไง
ไม่รู้เลยครับ
ตัว tester จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย power supply มันจะทำงานไม่ได้ถ้าคุณไม่เสียบลงเมนบอร์ด
อืม
งงไหม
ไม่งง
สังเกต power supply จะเปิดเครื่องไม่ได้
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราเสียบกับตัว tester เนี่ยปุ๊บเข้าไปเนี่ยบนหัวมันเนี่ยตรง24 pin เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมวงจร
ครับผม
ทำให้ power supply สามารถทำงานได้
อื
มันการเช็คว่า power supply ทำงานปกติหรือเปล่า อันนี้คือตัว tester ให้มา
อ่า ก็คือสำคัญเลย
โอเค ก็ไม่สำคัญหรอกแต่ว่าเอาไว้ test ว่า power supply เสียไม่เสีย เพราะปกติแล้ว power supply ต้องเสียบลงเมนบอร์ดไง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
หรือไม่สมัยก่อนเราอาจจะต้องใช้ลวด แต่เนี่ยต้องไม่ได้ใช้ลวดละ
อ่าเข้าใจแล้ว
ดังนั้นเนี่ยเรามาถึง power supply เนี่ยรู้ไหม power supply เนี่ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือรู้ป่ะยิ่งหนักยิ่งดี
เพราะว่าแข็งแรงหรือยังไง
หนึ่งคือแข็งแรงสองคือพวกการตัวเก็บประจุระบายความร้อน การระบายความร้อน heat sink อะไรอย่างเงี้ยต้องใหญ่
ครับ
ตัวเก็บประจุต้องดีเนี่ยยิ่งหนักจะยิ่งดี
อืม
test จากการหนักได้เลยแต่ไม่ใช่หินถ่วงนะบางรุ่นมีหินถ่วงก็มี อันนี้สาระ
แต่ไม่ใช่ใช่รุ่นนี้
ไม่ใช่รุ่นนี้แต่ว่ารุ่นนี้ถ้าเราส่องจริงเนี่ยมันจะเป็นพบว่า
อ่า รุ่นนี้ก็ high end แล้ว
ใช่ นี่เป็น high-end แล้วเห็นปะ850 วัตต์เห็นไหมครับ
ครับผม
ปึ๊บออกมาอ่ะอันนี้เก็บไปต่อลงล่างเลย เราจะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถส่องได้เลย เห็นปะ
อืม
เนี่ยตัวคลายประจุไฟตัวอะไรอย่างเงี้ยคาปาอยู่เงี้ยอยู่หมดเลย
ครับผม
เห็นปะแล้วเนี่ยพอ power supply มีความร้อนเสร็จปุ๊บก็จะเจอพัดลมอันเนี้ย120 มม ที่เป็น hydraulic bearing หรือเป็นลูกปืนเห็นปะ
ครับผม
นี่คือ power supply หรือตัวจ่ายไฟเห็นปะ
ครับ
ยิ่งหนักยิ่งดีน้ำหนักไหมล่ะดูดิหนักนะ
หนักนะ
มีน้ำหนักนะ
หนักในของ Power Pi เลย Power Supply
พิมพ์พาย
ไม่ใช่
power supply
หนักเลย
ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่เรียบร้อยดี อันนี้ก็คือจะเป็นสาย
ครับ
AC
ครับผม
มีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วย อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วเนาะโอเคป๊อกแป๊กก็ดูแข็งแรงดีนะครับ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็น power never end นะครับก็คือ power มีมันเป็นจบนี่ก็กล่องอะไรแบบนี้ ก็คือการดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าเขาเรียกว่าขนาดแบบนี้คือ typical คือขนาดปกติ
ปกติ
ไม่ได้เล็กไม่ใหญ่เห็นไหมไม่ได้ยาวอะไรเห็นไหมก็ปกติทั่วไป
ครับผม
แต่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันประกัน 10 ปี
อืม
80 plus gold
ครับผม
อันนี้จะบอกรุ่นชัดเจนนะครับว่าเป็นตัว FSP ตัว VITA GM 850 วัตต์ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
แล้วก็จะมีรายละเอียดจากที่กล่องมันบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตรฐาน80 plus gold ก็มีเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่า label หรือว่าฉลากที่แปะออกไปนะครับ
อ่า
ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็มัน fully modular
อ่าอันนี้ครับ
นี่ครับ มันถอดสายได้หมดทุกเส้น
ถอดได้หมดทุกเส้น
ใช่ แล้วก็เขาจะระบุว่าสายตรงนี้อันนี้เป็นยังไงใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นตัว peripheral อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเสียบทั่วไป อันนี้ก็จะล็อกไปเป็น
ครับ
CPU โดยเฉพาะก็จะมีบอก อันนี้ motherboard ก็จะบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ที่เป็นสายต่อตัวการ์ดจอโดยตรง มันก็จะมีระบุหมด
อืม ครับ
นะครับ อันนี้เป็น PCIe อย่างเงี้ย อันนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าโซนเนี้ยคือโซนกระแสไฟต่ำกระแสไฟสูง อันนี้คือกระแสไฟต่ำ อันนี้พวก SATA อันนี้กระแสไฟสูงทั้งหลายนะครับ
อ๋อ ครับผม
การเสียบเนี่ยยกตัวอย่างนะคุณจุกนะ
ครับ
power supply เนี่ยเราก็ดูขึ้นมานะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือเราต้องเสียบเข้าเมนบอร์ดอยู่แล้วอันนี้20บวก4 24 pin นะครับแต่อันเนี้ยเราจะเสียบเข้ากับ
อือฮึ
PSU มันจะมีบอกอยู่นะเนี่ย
ครับ อ่า
มันมีบอกอยู่นะ
ไม่บอกเลยนะไม่บอก
ก็เสียบให้มันตรงครับไม่ยากอะไรครับ ไอ้สายเนี่ยเราต้องจำเป็นอยู่แล้วนะครับคุณจุกเห็นไหมเราก็เสียบให้มันตรงปั๊บ
ครับผม แบรนด์นี้เขาทำดีนะแบบมีบอกมาเลยอะแบบไม่ต้องหาเอง
ใช่ นี่ไงเห็นไหมก็เนี่ยแหละสมมติเราเสียบ power supply ปุ๊บ แล้วเราเสียบแค่ การ์ดจอสักตัวหนึ่งอุ้ยการ์ดจอก็ทำดีว่ะ
ใช่
นี่นี่นี่การ์ดจอแม่งโหด เพราะว่าการ์ดจอมันต้องโชว์ไง
ครับผม
อันเนี้ยคือสาย
ครับ
high power คือสายไอ้16 pin นี่เป็นตัว high power เห็นปะ
อูถักมาสวยด้วยนะ
มันจะเป็นสายถักเข้ามาด้วยนะครับสายถักแล้วก็เป็นสาย power ที่แบบมีท่อหดให้เรียบร้อยนี่ท่อหดก็คือเดี๋ยวเขาทำเรียบร้อยดีนะ
อือฮึ ครับ ครับผม
เห็นไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเสียบเข้ามาตรงนี้ได้เลย
ครับผม
นะครับนี่ ผิดด้านโอเคครับ ปึ๊บ
อ่า
เห็นไหมแล้วก็เสียบเข้าการ์ดจอได้เลยแบบนี้ถ้าเราสมมติว่าเราเสียบแค่ power กับ mainboard แล้วก็ประมาณนี้เราก็จัดสายเคเบิลอันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองเนี่ยมันคือข้อดีของ
ก็ประมาณนี้
power supply ที่ถอดสายได้ครับเห็นไหม
ถอดเสียบถอดเสียบธรรมดาเลยเพราะว่ามีบอกอยู่แล้ว
ใช่มันง่ายคือ power supply มันเจ๋งตรงที่ว่ามันพอเรามันถอดสายได้อย่างที่อธิบายไปแล้วว่ามันก็ง่ายต่อการ cable management ทำความสะอาดเท่เพราะคือเท่ power supply ให้ถอดสายได้หมดนะครับบางอันเนี่ยถอดสายไม่ได้เลยก็กดกันไปนะครับโอเคแล้วจริงๆแล้วผมจะบอกว่าตัว
ครับผม
power supply เนี่ยคุณจุกครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับ I have ใช้ประกอบมานานละ
อือฮึ
ไอตัวเนี้ยไอ Vita เนี่ยเอาตรงๆไม่ใช่ Nest Vita นะเป็น power supply จริงๆคือ I have ใช้รุ่นนี้ประกอบมานานแล้ว
ครับ
และไม่เคยพบปัญหาสักตัวดังนั้นเนี่ยมันก็การันตีอยู่แล้วในแบรนด์ของ FSP จริงๆแล้วเนี่ย I have รีวิวไปงั้นแหละ
ครับ
I have ใช้ประกอบมานานแล้วผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวผมพูดตรงนะผมไม่เคยสงสัยในคุณภาพของ FSP เลยเว้ยแน่นอนหน้าตาอาจจะแบบดูแบบบ้านๆเฉยๆมันดูแบบไม่ได้มีสีสันอะไรเงี้ยแต่แม่งของแม่งโคตรดีเพราะสุดท้าย
เจย อืม
power supply มันอยู่หลังเครื่อง
ครับผม
มันซ่อนอยู่แอบอยู่ใต้เครื่อง
ครับ
เหมือนฝุ่นที่อยู่ใต้พรม
แล้วทำไมไม่กวาดอ่ะไม่บอกไม่บาดกวาดอ่ะเอ้ยไม่บาดกวาดไม่บาดกวาด
แม่บ้านกวาด
ไม่บาดกวาด
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับราคาเป็นมิตรมากครับ
ครับ ครับ
850 บาท 80 พัทโกประกัน 10 ปีราคา 3,490 บาทแต่ถ้าคุณเพิ่มเป็น
อืม
1,000 วัตต์ก็ 1,000 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปีเช่นเดียวกัน
อ่า
5,990 ลองเลือกวัตต์ที่ชอบเลือกวัตต์ที่ใช่และสุดท้ายก็มาประกอบที่
ครับ iHAVECPU
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ